กำลังเกิดต้นไม้กำลังเกิดต้นเลย โต หน้าบ่ได้ตัวน่ะ
ใช่ไป
ฮะ ก็คือมีหลอกยังไว้ยังบ่
หือ
ของผู้ใดสวนไผอีก
อันนี้บ่ฮู้เลย
โอ้โหงงเลยว่ะ เนาะ เป็นหลอกน้อยๆแน่มื้อนี้
ต้นน้อยๆเนี่ย
เออ ของผู้ใด
บ่ฮู้เด้ เขียวออมน้ำบักจับออมไปเนี่ย
นั่นว่ะ บ่ฮู้คือกันเลยเนาะ
บ่ฮู้เด้
ต้นอู้ต้นนี้ต้นบักใหญ่เว้ย ยอดเลยต้นบักว่าบ่
ต้นบอกว่าต้นโบราณ
เอ้ยว่ะ ยอดเลยสองต้นนี้
กระซ้ายอยู่นี่เด้อยู่หม้องต้น
ฮะ
กระซ้ายอยู่หม้องต้น
เออตะกี้อยู่ตรงนี้เลย ละอยู่นี่ ต้นไม้
สาเก่า
เออ บักว่านั่นก็เป็นแค่น้ำ ต้นไม้ก็กำลังเกิด ไม่ใต้หรอก ซาเนี่ยกำลัง อุ้ยอันนี้ใต้เว้ย เฮ้ย ต้นนี้ใต้วะ
อืม
ต้นนี้บ่เกิด ไม่ใช่ใต้หรอกต้นนี้ ใต้วะตัว บ่เกิดอะใต้เหรอ
ได้
ตัวนี้ใต้แท้ ต้นมะม่วงก็เกิด
นี่เกิดอยู่
นี่ต้นนี้มาแซม ต้น ฝรั่งกิมจิ ต้นสะเดาเกิด อันนี้ก็กำลังเกิด ติดหากแล้ว ติดหากเลยนะ
มีต้น ตัวนี้ก็
ต้นมอน
ต้นมอนใบมอน
เออเกิดอยู่
เกิด
บ่เป็นหยัง
ง่ายอยู่นี่พวกต้นนี้จะเรียมันเกิดง่ายอยู่
เออ มันทนเนาะ มันต้นร้อนเด้ ต้นนี้ยังตัวนี้ ตะกวาบ่
ต้นหยัง
<laughs>
เขาบ่จักเด้เขา เห็น เขาปลูกในทุ่งนาเด้มันเกิดดี
เออนี่แหละทนแดดทนร้อนทนดินได้ อุ้ยยังวะ เหยียบ
อืม
น้ำอยู่บ่ นี่ต้นนี้ เกิดต้น บ่รู้จักต้นนี้ เกิดกำลังเกิด เกิดแล้ว กำลัง เกิดอยู่ เกิดบ่เกิดเนาะ
เกิด
เป็นบ่เกิดมาเดี๋ยวตัวนี้ แตกเกิดยอดแล้ว เกิดไงก็มูเลย เกิด ก็เกิด เกิดขึ้นก็เกิดแล้วนี่
ใบเขียวอยู่เนาะ
เกิดแตกยอดแล้วถึงฝนมาเมื่อกี้นี่ เกิดแล้ว
ผ่าน เกิด
เกิดแล้ว
ที่หน้าล่ะ
อันนี้ก็เกิด บ่ตายแล้ว
ที่หน้าไม่ได้ใบเขียวๆนี่
ใบมันออกแล้วเนาะ มีงัวมีควายมันลุยมันเกิดเป็น มีงัวมีควายมาดิบ่รอด